กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้มีความสุข โชคดีในทุกๆวัน
ลองจินตนาการถึงความเงียบดูสิครับ ความเงียบแบบเงียบสนิทจริง ๆ จนรู้สึกอึดอัด เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมสมองของเราถึงดูเหมือนจะทนความเงียบแบบสุดขั้วได้ไม่เอาซะเลย ในเรื่องราวที่เราจะมาคุยกันวันนี้ เราจะไปหาคำตอบกันครับว่าทำไมในความว่างเปล่าของเสียง สมองถึงกับสร้างเสียงหลอนขึ้นมาเอง ในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงแจ้งเตือนแทบจะตลอดเวลา หลายๆ คนคงโหยหาความเงียบกันใช่ไหมครับ เรามักจะฝันถึงช่วงเวลาที่มันสงบจริง ๆ ปราศจากเสียงรบกวนใด ๆ แต่ถ้าเราต้องไปเจอกับความเงียบที่มันสมบูรณ์แบบจริง ๆ ล่ะ ร่างกายของเราจะตอบสนองกับมันยังไง มันอาจจะไม่ใช่แบบที่เราคาดหวังไว้เลยก็ได้นะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดกันก่อนเลย นั่นก็คือความปรารถนาในความเงียบของพวกเรานี่แหละ เรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าทำไมในยุคนี้สมัยนี้ ความสงบถึงได้กลายเป็นสิ่งที่มีค่า และเป็นที่ต้องการมากขนาดนี้ แค่ลองนึกภาพตามนะครับ เสียงแจ้งเตือนจากมือถือที่ดังไม่หยุดหย่อน เสียงรถติดบนถนนที่จอแจ้ เสียงผู้คนพูดคุยกันวุ่นวายรอบตัว ทั้งหมดนี้มันคือมลภาวะทางเสียงที่เราต้องเจอแทบทุกวันเลย ไม่แปลกใจเลยครับที่หลายคนจะโหยหา แค่สักวินาทีก็ยังดี ที่ได้อยู่ในความสงบ เพื่อให้สมองได้พักจากความวุ่นวายพวกนี้บ้าง และไอ้ความปรารถนานั้นแหละครับ ที่นำเราไปสู่สถานที่ที่เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของความเงียบ นั่นก็คือห้องที่เงียบที่สุดในโลก สถานที่ที่ถูกออกแบบมาเพื่อกำจัดเสียงรบกวนทุกอย่างให้หายไปจนเกือบจะสมบูรณ์แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ที่นี่เขาเรียกกันว่า ห้องไร้เสียงสะท้อนครับ หรือ Anechoic Chamber ห้องแบบนี้มีอยู่ที่ Orfield Laboratories แล้วก็ในห้องแลบของ Microsoft ด้วย เป้าหมายของมันง่ายมากเลยครับ คือการสร้างพื้นที่ที่ไม่มีเสียงสะท้อนเลยแม้แต่นิดเดียว ผนังของมันจะถูกบุด้วยไฟเบอร์กลาสรูปทรงลิ่มหนาๆแบบพิเศษ ที่สามารถดูดซับคลื่นเสียงได้แบบ โอ้โห มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว และตัวเลขบนสไลด์นี้นะครับ คือสิ่งที่น่าทึ่งที่สุด ความเงียบในห้องนี้วัดได้ถึงลบ ยี่สิบจุดสาม เดซิเบล ฟังไม่ผิดครับ ติดลบเดซิเบล ซึ่งในทางเทคนิคแล้วเนี่ย มันเงียบกว่าจุดที่หูของมนุษย์จะเริ่มได้ยินเสียงซะอีกนะครับ พูดง่ายๆก็คือมันเงียบยิ่งกว่าเสียงกระซิบ เงียบกว่าเสียงลมหายใจของเราเองด้วยซ้ำไป ในวินาทีแรกที่ประตูบานนั้นหนาปิดลง ความรู้สึกสงบจะเข้ามาแทนที่ทันทีเลยครับ มันเหมือนกับว่าโลกภายนอกทั้งหมดถูกตัดขาดออกไปโดยสิ้นเชิง แต่ว่าความสงบสุขนั้นเป็นเพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ เท่านั้นเองครับ และจากจุดนี้เองครับ ที่ความสงบเริ่มจะแปรเปลี่ยนไป พอไม่มีเสียงจากโลกภายนอกเลยแม้แต่นิดเดียว สมองของเราจะเริ่มหันความสนใจไปยังแหล่งกำเนิดเสียงแหล่งเดียวที่ยังเหลืออยู่ นั่นก็คือร่างกายของเราเอง คือปกติแล้วสมองเราเนี่ยมันจะใช้เสียงสะท้อนจากรอบๆตัว เพื่อบอกว่าเราอยู่ตรงไหน ทิศทางไหนใช่ไหมครับ แต่พอไม่มีเสียงจากข้างนอกเข้ามาเลย ระบบการรับรู้มันก็เลยเริ่มเพี้ยน หูของเราจะพยายามปรับตัวครับ ด้วยการเร่งความไวในการรับเสียงให้สูงขึ้นไปอีก เหมือนพยายามจะหาอะไรก็ได้ให้ได้ยิน แล้วมันก็เจอครับ แต่ดันไปเจอเสียงจากข้างในร่างกายนี่เอง และจุดที่พีคที่สุดก็คือ ในห้องที่เงียบที่สุดในโลกใบนี้ ตัวเราเองนี่แหละครับ ที่กลายเป็นแหล่งกำเนิดเสียงที่ดังที่สุด มันเหมือนกับเรากำลังนั่งฟังวงออร์เคสตราจากร่างกายตัวเองเลยครับ เราจะเริ่มได้ยินเสียงหัวใจเต้น ตึกตึกตึกดังสนั่นเหมือนมีคนมาตีกลองอยู่ข้างหูเลย เสียงลมหายใจเข้าออกจะดังฝืดฟาดราวกับพายุ ไม่นานก็จะเริ่มได้ยินเสียงท้องร้องโครกคราก เสียงเลือดสูบฉีดไปทั่วร่าง และที่น่าทึ่งคือ แม้กระทั่งเสียงข้อต่อกระดูกลั่นเบาๆ ทุกครั้งที่เราขยับตัว แต่เสียงจากร่างกายเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นครับ เมื่อสมองถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนานเกินไป มันจะเริ่มทำอะไรที่มันทั้งน่าทึ่ง แล้วก็น่ากลัวไปพร้อมๆกัน นั่นก็คือการสร้างเสียงขึ้นมาเองจากความว่างเปล่า ต้องบอกว่าสมองของมนุษย์เราเนี่ย มันทนกับความว่างเปล่าไม่ได้เลยครับ พอไม่มีข้อมูลทางเสียงเข้ามาเลยแม้แต่นิดเดียว มันจะเริ่มมีปฏิกิริยาตอบกลับแบบสุดขั้ว ก็คือสร้างความเป็นจริงของตัวเองขึ้นมาซะเลย และนี่คือลำดับขั้นของอาการประสาทหลอนทางการได้ยินที่มักจะเกิดขึ้นครับ เริ่มจากขั้นแรก คืออาการ tinnitus หรือเสียงวีดแหลมๆในหู จากนั้นสมองอาจจะเริ่มเล่นใหญ่ขึ้น สร้างเสียงที่ซับซ้อนกว่าเดิม เช่น เสียงดนตรีที่ดังแว่วมาจากที่ไกลๆ ต่อมาอาจจะได้ยินเหมือนมีคนเรียกชื่อ และในขั้นที่รุนแรงที่สุด ก็อาจจะเกิดภาพลวงตาทางเสียงเต็มรูปแบบ อย่างเช่น เสียงกรีดร้อง โดยเฉลี่ยแล้วนะครับ คนส่วนใหญ่สามารถทนอยู่ในห้องไร้เสียงสะท้อน ได้นานที่สุดเพียงแค่ สี่สิบห้า นาที ก่อนที่ความวิตกกังวลอย่างรุนแรง หรือความรู้สึกที่ว่าตัวเองกำลังจะเสียสติ จะเข้ามาครอบงำจนทนต่อไปไม่ไหว ทีนี้เราก็ได้เห็นกันไปแล้วว่า เกิดอะไรขึ้นในห้องที่เงียบที่สุด แต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือทำไมล่ะครับทำไมร่างกายถึงมีปฏิกิริยาแบบนี้ คำตอบมันซ่อนอยู่ในกลไกการเอาตัวรอดพื้นฐานของสมองเรานี่เอง สภาวะที่เราเจอในห้องนั้น ในทางวิทยาศาสตร์เขามีชื่อเรียกของมันนะครับ เขาเรียกว่า sensory deprivation หรือแปลตรงๆก็คือ การตัดขาดจากสิ่งกระตุ้นภายนอก ไม่ว่าจะเป็นเสียง ภาพ หรือการสัมผัส คือต้องเข้าใจก่อนว่าสมองเราเนี่ยวิวัฒนาการมาเป็นล้านล้านๆปีเพื่อให้ทำงานเหมือนเครื่องจักรสแกนหารูปแบบครับ มันจะคอยสแกนและประมวลผลข้อมูลจากสิ่งแวดล้อมตลอดเวลาเพื่อความอยู่รอด อย่างเช่น ต้องแยกให้ออกว่านี่เสียงลมพัด หรือเสียงฝีเท้าของสัตว์นักล่า ดังนั้นสิ่งที่มันทำในห้องเงียบเนี่ย มันไม่ใช่ข้อบกพร่องของระบบนะครับ แต่มันคือฟีเจอร์ ฟีเจอร์เพื่อการเอาตัวรอดที่ฝังมาตั้งแต่บรรพบุรุษเราเลย สไลด์นี้อธิบายปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Neural Gain ได้เห็นภาพมาก ๆ เลยครับ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ สมองของเราเนี่ยก็เหมือนวิทยุเครื่องหนึ่ง พอมันไม่ได้รับสัญญาณเสียงจากภายนอก ก็ไม่ต่างอะไรกับวิทยุที่หมุนหาคลื่นไม่เจอสักสถานี แล้วเราทำยังไงครับ เราก็เร่งเสียงให้ดังขึ้นใช่ไหม สมองก็ทำเหมือนกันเลยครับ มันเร่ง volume หรือเพิ่มระดับความไวของสัญญาณประสาทให้สูงสุด เพื่อพยายามจับเสียงให้ได้ แต่ผลลัพธ์ที่ได้สำหรับวิทยุคือเสียงซ่าของระบบ ส่วนสำหรับสมองก็คือเสียงหลอนที่มันสร้างขึ้นมาเอง ไอ้เสียงหลอนพวกนี้จริง ๆ แล้วมันคือความพยายามของสมองที่จะเติมเต็มความว่างเปล่านั่นครับ มันจะไปขุดเอาเศษเสี้ยวความทรงจำเก่าๆของเสียงที่เคยบันทึกไว้ เอามาปะติดปะต่อแล้วก็ฉายซ้ำเหมือนเป็นการหลอกตัวเองว่า เฮ้ย ทุกอย่างยังปกติดี โลกยังไม่ได้หายไปไหน เอาละครับ หลังจากที่เราดำดิ่งไปสู่ความเงียบแบบสุดขั้วกันมาแล้ว ตอนนี้เราก็มาถึงบทสรุปกัน ซึ่งผมว่านะ มันจะทำให้เรามองเสียงรบกวนในชีวิตประจำวันของเราเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยครับ เสียงฮัมเบาๆของตู้เย็น เสียงจราจรไกลๆ เมื่อก่อนเราอาจจะรำคาญใช่ไหมครับ แต่จากนี้ไปเสียงเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เสียงที่น่ารำคาญอีกต่อไป แต่มันคือสมอครับ เป็นสมอที่ช่วยยึดเหนี่ยวจิตใจของเราเอาไว้ เป็นเครื่องยืนยันว่าเรายังเชื่อมโยงอยู่กับโลกใบนี้ สุดท้ายแล้ว บทสรุปของเรื่องนี้ก็คือ แม้ว่าใครๆจะบอกว่า ความเงียบนั้นมีค่าดั่งทองคำแต่ความเงียบที่มันสมบูรณ์แบบเกินไป อาจจะเป็นฝันร้ายที่สมองของเราไม่อยากเจอที่สุดเลยก็ได้ครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันก็คือ แล้วตัวเราล่ะครับ จะสามารถทนอยู่ในห้องที่เงียบที่สุดในโลกได้นานแค่ไหนกัน หรือบางทีแค่เพียงได้ฟังเรื่องราวนี้จบ ก็อาจจะทำให้เริ่มได้ยินเสียงอะไรแปลกๆ ในความเงียบขึ้นมาแล้วก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ